คุณเคยเห็นป่ะ ของวิ่งอ่ะ วิ่งอ่ะวิ่ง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 อ่ะตามตัว
บางทีก็รู้สึกถึงผู้หญิงตัวเล็กใส่ชุดดำผมแบบฟูๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างที่ออฟพูด
น่าจะเป็นผู้หญิงผมฟูผุดขึ้นมาจากพื้น
มีการผิดใจมาตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาอยู่ช่วงใหม่ๆแล้วแหละ ปล่อยของปะวะเหมือนมันมาเป็นแบบผงอะไรประมาณเนี้ย คือมันจินตนาการได้หมดแหละทีเนี้ย
ผมไม่ขอพูดแล้วกันว่าเป็นลังไหนอาจารย์เต้รู้อยู่ว่าลังไหนเนาะโอเคเขาทำใส่ไหม
มึงต้องอยู่ไม่ได้มึงต้องชิบหายให้ลูกมึงตัวมึงพิกลพิการเจ็บไข้ได้ป่วย
เมื่อกี้หนูเห็นอยู่อย่างนี้
จะอยู่แถวนี้แหละ
ยืนมองเหรอ
ใช่ใช่จะอยู่แถวนี้แหละ
เหรอยืนมองเหรอ
เมื่อกี้ยืนอย่างนี้เลยอะ